ผมไม่ได้ถ่ายช่องมาเป็น 2-3 วันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในปอดอ Channel นะครับ <coughs> วันนี้ผมจะมารีวิวสเก็ตบอร์ดนะกันนะครับ แต่ไม่มีอะไรมาก มันแค่ มีแขกรับเชิญเป็นพิเศษนะครับ น้าข้าว นี่นะครับ นะครับ ออกก่อน ออกก่อน
ข้าว เต้นกับเขาเร็ว ไปเต้น ดูท่าเขาเต้นด้วย ดูหางเครื่องเขาลุก
นี่นะครับ น้าข้าว ส่วนนี้คือตัวสเก็ตบอร์ด นี่นะครับ ตัวสเก็ตบอร์ด ตัวสเก็ตบอร์ดนะครับ อันนี้คือด้านหลังของสเก็ตบอร์ด ผมก็เล่นไม่เป็นนะครับ เล่นไปงั้นๆ แต่ผมก็ไม่รู้ครับ วันนี้ถ่ายวันศุกร์นะครับ
ถ่ายวันศุกร์ วันศุกร์ตอนเช้า
ถ้าใครได้ดูคลิปนี้ ถ้ากัปตันได้ดูคลิปนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และกดไลค์คุณไปด้วยนะครับ